คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น สาม ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขเด่น สาม เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว หก งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ หนึ่ง ใช้แถวที่ สาม บวกด้วยแถวที่ เจ็ด บวกด้วยแถวที่ สิบสี่ และบวกด้วยแถวที่ สิบเก้า สองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่น สาม ตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองก็จะได้เลขเด่นสองเลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกสองศูนย์สองก็เข้าเลขสองเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนเจ็ดห้าเจ็ด ก็เข้าเลขห้า เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หกติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่เจ็ด สองครั้งและบวกด้วยแถวที่สิบสองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองบวกศูนย์เป็นสอง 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 สองบวกศูนย์เป็นสองก็จะได้เลขเด่นสองเลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกสองศูนย์สอง ก็เข้าเลขสอง เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนเจ็ดห้าเจ็ดก็เข้าเลขห้า เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หกติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดวันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า บวก ศูนย์ เป็น ห้า ห้า บวก ศูนย์ เป็น ห้า ห้า บวก สี่ เป็น เก้า เก้า บวก สี่ เป็น สิบสาม ก็จะได้เลขเด่น สาม ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สองบวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่แปด บวกด้วยแถวที่สิบ และบวกด้วยแถวที่สิบเก้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหนึ่ง ก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง เลขท้ายสามตัวบน งวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกสองศูนย์สอง ก็เข้าเลขสอง เข้าสามตัวบน เป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบน เจ็ดห้าเจ็ด ก็เข้าเลขห้า เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หกติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบน งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ห้า บวก ห้า เป็น สิบ สิบ บวก ห้า เป็น สิบห้า สิบห้า บวก สี่ เป็น สิบเก้า สิบเก้า บวก แปด เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวก หนึ่ง เป็น ยี่สิบแปด ก็จะได้เลขเด่น แปด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิป เลขดับสามตัวบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ